ราคาทองคำวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกแปด เอ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีภาพรวมราคาทองคำปรับลดลง หนึ่งพันสามร้อย บาท โดยทองคำแท่งรับซื้อ หกหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ขายออก หกหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด บาท สี่สิบแปด สตางค์ ขายออก หกหมื่นสองพันห้าสิบ บาท มีการปรับทั้งสิ้น สิบเอ็ด ครั้งด้วยกัน ครั้งที่หนึ่งนะครับ เก้านาฬิกาแปดนาทีปรับลดลง หกร้อย บาท ครั้งที่สอง เก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีปรับลดลง หนึ่งร้อย บาท ครั้งที่สาม เก้านาฬิกาสามสิบแปดนาทีปรับลดลง หนึ่งร้อย บาท ครั้งที่สี่ เก้านาฬิกาห้าสิบสองนาทีปรับลดลง ห้าสิบ บาท ครั้งที่ห้า เก้านาฬิกาห้าสิบสี่นาทีปรับลดลง ห้าสิบ บาท ครั้งที่หก สิบนาฬิกายี่สิบสองนาทีปรับลดลง ห้าสิบ บาท ครั้งที่เจ็ด สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีปรับลดลง ห้าสิบ บาท ครั้งที่แปด สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีปรับลดลง ห้าสิบ บาท ครั้งที่เก้า สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาทีปรับลดลง หนึ่งร้อย บาท ครั้งที่สิบ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีปรับลดลง ห้าสิบ บาท ครั้งที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีปรับลดลง หนึ่งร้อย บาท ภาพรวมปรับลดลง หนึ่งพันสามร้อย บาท ขอขอบคุณข้อมูลจากทองคำราคา ดอท คอม ฝากกดไลค์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารราคาทองคำอย่างต่อเนื่องผ่านช่องเราได้เลยนะครับ